การแสดงชุดนี้เป็นระดับชั้นอนุบาล1/1นะคะ
ค่ะ
คุณครูผู้ฝึกซ้อมคุณครูจิตตาเชื้ออ่อนและคุณครูนฤมลสิริฐานนท์เอ๊ะชื่อชุดอะไรคะน้องแสนดีลูก
กี่รอบก็ได้
อะไรนะ
กี่รอบก็ได้
อันนี้ชื่อชุดเหรอ
กี่ <laughs> บอก ชื่อชุดอะไรคะ
กี่รอบก็ได้
กี่รอบก็ได
<laughs> กี่รอ้บก็ได้
ขอเสียงปรบมือให้กำลังใจน้องหน่อยค่ะ
ค่ะ
ไผสิเก่งกว่าไผเปิดบังยอดไหลใส่กันโดดเด้ง เดาใส่แต่ละเพลงบ่ยานกางเกงเป่าขาดเลยตี เต้นจนว่าเฮือย่อยหมู่บางคนถอยลงข้างเวที เหลือแต่ข่อยนี่ตีบ่เลิกบ่นี้ย่ำมีผู้บ่าวเต้นไปนำแหนมไปนำเต้นไปนำยิ้มไปนำ เห็นผู้บ่าวหน้าหานหมอลำใจวุ่นซื่อ อยากได้เธอไปเฮ็ดแนวอยากฮอนแอวใส่ทั้งคืนอีกจักรอบก็บ่ขัดขืนบ่ตื่นบ่ยาน กับคนที่ชอบกี่รอบก็ได้กับคนที่ใช่ยังไงก็ชอบ พุนนะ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 บุ้ยท่าเท่คักคนเอวเป็นตาหักเหลือเกิน กับคนที่ชอบกี่รอบก็สู้ยอกให้โลกรู้ไม่รักไม่บัน บึดจำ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 อุ้ยเซ็กซี่ไลฟ์ฟอละแฟนผู้ใดจีบได้บ่ คันว่าโสดขอ featuring ย้ำพอใส่ย้ำแม่เอิญขี่ตัวเพิ่นว่าบอสำบายย้ำมีงานมีหมอลำเล่นฟอออกไปเต้นหน้าหานนุดหลายปกติเต้นสามเพลงสิจมเส้งจมเมื่อยแต่คืนนี้มีผู้เบารอก็บ่เมื่อยละเนาะ ได้เรื่ ย เต้นไปนำแหนมไปนำเต้นไปนำยิ้มไปนำ เห็นผู้บ่าวหน้าหานหมอลำใจอุ่นซื่น อยากได้เธอไปเฮ็ดแนวอยากฮอนแอวใส่ทั้งคืนอีกจักรอบกะบ่ขัดขืนบ่ตื่นบ่ยาน กับคนที่ชอบกี่รอบก็ได้กับคนที่ใช่ยังไงก็ชอบ พุนนะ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 บุ้ยท่าเทคักฮอนเอวเป็นตาหักเหลือเกิน กับคนที่ชอบกี่รอบก็สู้หยอกให้โลกรู้ไม่รักไม่บ่น บึดจำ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 บุ้ยเซ็กซี่หลายฟอละแฟนผู้ใดจีบได้บ่ กับคนที่ชอบกี่รอบก็สู้หยอกให้โลกรู้ไม่รักไม่บ่น บึดจำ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 บุ้ยเซ็กซี่หลายฟอละแฟนผู้ใดจีบได้บ่ คันว่าโสดขอ featuring
โอ้โห